ฉันจนปัญยาแล้วค่ะที่ฉันเรียกพวกคุณมาในวันนี้คือฉันต้องการความคิดเห็นว่าเราจะเอาไงต่อพอคลัสเราก็หาไม่เจอสักอย่างลองผอออกก็หายาศับสู์เราไม่รู้เป็นตายรายดีแค่ไหนฟางมีบเบาะแสอย่างหนึ่งที่ฟังคิดว่าฮอคคักชิ้นที่สี่อาจจะอยู่ที่นี่ใกล้ค่ะพออไม่มีไข่แมวอ่ะไม่พอาดชิ้นสุดท้ายอันนี้ไม่แน่ว่าอาจจะอยู่ที่ ๆสักบ้านหนึ่งที่กําลังจะที่ยังไม่เกิดเรื่องขึ้นก็ได้ค่ะพออมีข่าวจากทางกระทรวงบ้างไหมคะพ่ออพอทางกระทรวงที่เมื่อกี้เขาเข้ามาเขามาบอกว่าเขาได้รับข่าวสารเรื่องความวุ่นวายในมหาลัยเราเขาก็เลยมาตรวจเช็บว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงหรือเปล่าทีนี้ฉันก็เลยจะบอกว่ามันไม่จริงอย่างที่ฉันบอกกับคุณไปว่ามันไม่มีมหาลัยเราปลอดภัยร้อเปอร์เซนเขาไปเชื่อโอ ทันไม่กล้าแบกหน้าที่จะแ,แจ้งว่ามหาลัยเราไม่เราไม่ปลอดภัยเราไม่เรา,ม,เรามีแต่ความอันตรายที่นักศึกษาวนเวียนอยู่ตรงนี้